สวัสดียามเช้าครับ ตื่นมา6 โมงเช้า รีบมาดูช้าง มาเตรียมรอขึ้นรถไปทำงาน ปล่อยกินหญ้าหลำไปได้แล้วครับพุงหนึ่งระว่างรอรถครับ ชีวิตควาญช้างต้องตื่นเช้านะครับ อย่าคิดว่าล่ามยาว ผูกไว้ยาวหญ้านี่อิ่มแน่บางทีอาจจะพัน อาจจะคล้องกับต้นไม้ ไม่ถึงหญ้าก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็เป็นจริงด้วยครับ คล้องครับ ไม่อิ่มตอนเช้าแล้วเรามาหัวรุ่ง เรามาตอนเช้ามืด เราจะได้มีเวลาปล่อยให้กิน ให้มันอิ่มได้ครับ แต่ว่าถ้ามาสายนี่คือหมดสิทธิ์ครับ แล้วก็ช้างมีโอกาสจะเล่นต้นไม้ เล่นเชือกขาดไปกินข้าวของชาวบ้านได้ครับ เนี่ยตอนนี้เมื่อกี้รกร้างเลยครับ รกมากข้างโน้นตรงนี้ครับ ตอนนี้พลายประเสริฐกินหมดแล้วครับ <coughs> ตอนนี้มาอยู่ไม้งามบ้านยายนึกแล้วครับ เดี๋ยวเข้าคุ้มมด ลงมาจากบางปูเถื่อนแล้วเมื่อวานครับ หมดแปลง รอรถไปคุ้มมดครับ ลำวะ พลายประเสริฐ พลายมาริโอครับ เนี่ยเมื่อกี้หญ้าอีเปียครับ เต็ม แต่ตอนนี้ล่ามไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ราบเป็นหน้ากลองครับ พลายประเสริฐจัดการครับ ผู้ใหญ่นึกสามคนพ่อลูกไปอย่างแรกหัวรุ่งแล้วครับ ลูกบ่าวพี่จุ๋ยอยู่ที่ทับปุด มาถึงนี่ประมาณตี 6 ครึ่งครับ ไม่เกินตี 6 ครึ่ง แล้วผมมาถึงนี่ 7 โมงเช้า 7 โมงนิดๆ เขาเตรียมตัวจะไปทำงานแล้วครับ ที่ทางไปตะกั่วป่าครับ เขตตะกั่วป่า ว่า ครับ นี่เดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวไปไอ้คุ้มมด
วางข้าวมานู่น
มันถูกอะไรว่านี่
อ๋อ
อะไรมาด้วยอัน
มาเลย บางอ่ะ
หลายอยู่เนาะ
มาแกนี่
บางเรียงมา
แกนี่
ตรงไหนก็
บางโน่ กูก็ ลบไป2 วัน
เขตทำล่าง เขตที่ว่าในคำนวณมาไอ้โจกัน
ไม่จู ก็ทำปลื้มมันก็ไม่ก็ไม่ได้มันไปเดินทุกวันนะ
อ๋อ
อันนี้ข้างนอกนี่บ้านเคยมันจะเป็ดแดงเป็ด
อ๋อก็มาก็ไปยาเป็ด
เป็นหน้า
ครับครับ
มาไล่2 วัน
อ๋อ
มาเล็กๆเนี่ย แต่ผมต้อยอย่างนี้ก็เยอะเยอะ
เนี่ยรอรถไปขมุดหน่วยโต้อยู่ไหนนู่นต้องปล่อยกินหญ้า ปล่อยกินหญ้าไปเล่น วันที่พาอาบน้ำนี่ อาบน้ำรถมาเลยแกถึงไงนี่
มาก็ใครนะ
ฮะ
มาก็
รู้ไหมเคยไหม
ไม่จะทำเองกันเลย
ทำเองนะตึงแปลงนี้ไปช่วยก็ มา แล่รอบ
แกตะเล่แต่มันนี่บอกแต่เดียวมาค่ายต่างสีต่างไม้
อ๋อ
แล้วยุ่แกรามัน
อ๋อ
ค่ายต่างสีต่างไม้มาก็ ปักบัวนะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้เป็นไร
เนี่ยผมรอเขาทำนนอยู่แปลงแกบางปูเตือนถึงก็ ว่าโอ้ว่างๆมาช่วยก็แกก็หมดก่อนสักกี่วัน ทำบ่ได้ทำงาน
เขาตรงนี้อยู่ในบางเพื่อนเหมือนกัน
บ้านพี่ปาน บางปูเตือน อยู่บ้านนาริน บ้านนานันนะ เถียงกันทั้งซอย <laughs> พอไปอยู่กันถึงเช้าไม่ได้
เปลี่ยนนั่นเราเนี่ย
ครับ น่ารักกันเนี่ย
นั่นนะ
<laughs> แล้วตัวเดียว
สองตัวตัวลูกกันนะตัวของที่ว่าเอาก็จะน้ำมันนะ
อ๋อ เคยเล่นมานะ
ไม่ไอ้รู้ไอ้ชวน
อืม
ไอ้ตา
อ๋อตาอะไรอยู่
ไอ้ตาเลย
อ๋อน่าชวนไปอยู่ น่าเนื้อเร็ว
อยู่เร็วเลย
ไปเร็ว อ๋อน่าชวนเที่ยวเร็ว
2 ปีได้มั้ง2 ปี
อืม
มาเลย
มาเร่ง
นี่เห็นว่ามันทำตัวได้หรือก็ว่าเมียไปฮักของอื่นมันน่าจะ
ครับครับครับ
แต่ว่ามัน ยึดไปเลย ที่ให้มันที่แต่มันยึดไปได้
ครับมัน
มันขี้จางกันมันลำจางได้ก็ ได้แหละ
ไอ้น้องท่า
ทุกวันนี้เดือนทุกวันนี้
ครับ
ฮักกันตัวมันไม่กับหัวอยู่ แล้วมันขอนี่คือห้ายาห้าเล็กนี่ไปประมาณ
มัน โอ้ยาตีชุด ยากว่าจางแล้วฮะควันนี้
อันเลยที่เนี่ย
จางดีๆไปนี่ฮะไม่ใช่ยานี่แต่ควันดีๆฮะยา
ก็ว่ามันไอ้บอกไปรู้ว่ามันให้ได้ดังเพลงมันเรา คิดมาได้ไม่ใช่ว่า
นั่นไง
เลยมันพอป่าจางได้นี่
ครับ
ยายมันขุมจางแล้วมันปล่อยนั่น อันบอกว่าจิตจางเป็นที่คอยหัดว่ากันอื่น
ครับ
แต่ที่ไปเอามันปาเนี่ยมันต้องใจชอบกันหรือไม่ชอบเรา
นั่นเอง
เค้นกับไปเค้น
ครับ
ดีๆมันทำเย็นไปสบายเรา
<laughs> ลำนู่นแหละคืน ลำป่า กุดระลำตั้งมาก็ไม่ค่อยอิ่มสักเท่าใด มันปล่อยกินตั้งแค่ชั่วโมงอะ
ไอ้ก็ไอ้เจ้านั้นก็ละนี่คนนะ
นะดีอย่างนั้นนี่ใช่ดีแล้ว
นี่นะถ้าว่ามันจะโดนถ้ามาทำได้ไหม
ครับ
อันนี้มันโดนมันไม่โดน
นาดผ่าตัวตอนนั้นนะ
แต่ว่ามันก็มันไม่ค่อยอันนี้ใจมันมาใจมันโทรมาให้รู้ว่า กา ใจ มันไม่ทำ
อ๋อ
ใจข้าใจ
เออบางจุด
ว่าเองไปที่ก็ได้ดีดีเรียบร้อย
<laughs>
ว่ามึงยับย่ามันมาจากกับพวกเขาพวกเขา
อ่ายายต้องยับมั่งนะเนี่ย
อย่าไปแจ้งมันเลยว่ามาว่ามักว่ามึงเตรียมมันลุยเลยตุบ ทีหลังมึงทำเองมันเลย
ครับ
ตั้งใจไม่ทำทีหลังก็ไม่ทำแล้ว
ครับ กินกินก็แล้ว อาบน้ำแล้วไป ขึ้นรถตามมาแล้วดู
เลย ก็น้องวุฒิเป็นผู้
ไม่ทราบเหมือนกันผม
เป็นว่าจางมันก็ค่อยจางค่อยตายว่าหายตรง หายตรงจางเสียอยู่แล้วมา
ตัวน้อยจุดไอ้
ไอ้กูว่าไง
จูนะ อ๋อ
โอ้
หูครอบบัว อ๋อ
คนล้ำเลยก็ ล้ำแก นี่ ใช่ค่อย แต่แกมันแกไปทำเอาไม้นะ
ครับ
ล้ำไม่ได้ใช่ค่อยเปลี่ยนมันนั้น
อืม
ต้องขึ้นไปโรงพยาบาลพ้น
อ๋อ
มันจับมือเป็นฟ้ามือเป็นมันกันอย่างนี้
ครับ
ป่าอยู่โรงพยาบาลเสียวัน
อืม
หลวง ไม่กับน้องอยากทำ นะ
ครับ
ซื้อเมื่อ บ้าง
ตีลำก็ไม่เหมือนแหละนู่นกันแล้วนะ แหละนู่นลำตรงไหนก็ได้
แกล้ำมันก็หลังนู้นแกว่านู้นแกยกครับนู้นแกนู้น แกป้าชง
ครับ
เลยร้องแกได้
วัน
หยิกจากทุกวัน
วันวันวัน
โครงกลางโครงกลางมัน
<laughs> มันแค่ลำได้ลำได้นะ แคบเช้าๆกันเลย เขียวเอื้องอยู่ได้ นี่ก็ขับรถไปรับตัวเลยนะ
ไม่ ไปแต่คืน
อ๋อ นอนบ้านก็ช่วยนะ
ครับ นี่ป่าว่า
ฮะ
เนี่ยเขาจะมีการที่ว่าหน่วยอยู่ป่าว่าอะไร
เออไปว่านะ
อยู่
ใกล้กันไปว่านะ
ยิงประจำมาไป
<laughs> ฉายถ้าคนไม่เกิดไฟใกล้
หมด ก็จะวิทย์บุรีดูไอ้ฮัตบูน
โอ้หาสมบูรณ์เนอะ
ว่า120 โลไปครับ
ไปครับ100 กว่าโล
120
โอ้ย
คนต้องนอนนู่และรุ่นพ่อก็นอนนู่ ลุงวัดนอนเนี่ย เคยเดินนั่น นะเคยเดินเดียวไปว่ามา
รถบัสแต่นู้นก็เดินเพ่เขาวะเขาไม่ใช่ขึ้นรถ10 ล้อนี่มันจะมีรถนี่
ชอบคนไปโยม
โอ้ย
หมดเหลืองเลขเลย
<laughs> ตอนก็เดินรถมากันเอาช้างรถไป
ตีทิพเจ้าตึงบ้านว่าลุงเตีย
<laughs> เดินเรื่อยๆนะ
ว่าโยมมือแรงมั่งโยมหมดเหลืองแรกเลยโยม
<laughs> เพื่อแรงด้วยอะนะนี่แกเหนื่อยนะ โอ้ย
หมดเหลืองแรก
น่าด้าก็คือเวลาควายลูกกันนะ
อยู่ไก่จงแล้ว
เอาอยู่นะจอง
ลาแกนั่งเลยปากแก้ว
อ๋อ ตัวเวลาตัวน้อยอ่ะ
ว่า เราก็เองนะ
อ๋อ
ไก่จง
ว่างั้นนะจองเลยรุ่นตอนมาอ่ะ
มัน
นะจองเลยรุ่นตอนเหรอ
ไอ้ปากโอ้ตองนู่นโน่
หมายบ้องมานู่นนะหมายบ้องนู่นนะ
ไม่มาย่างเนี่ย
หมายย่างอ่ะ
ครับ แต่มันจะมีบริษัทอยู่ไอ้เนื้อเรือบางแค่
อ๋อ
แต่เพราะฉะนั้นราคาห้าเส้น ไม่ต้องไปแลกซื้อได้เลยกัน
อืมไม่ต้องไปซื้อครับไม่ต้องไปเลย
นั้นนะ
ไม่ต้องไปเลย ช้างอยู่กับบ้านเลยเลย
บ่เราเห็นบ่เราเห็น
ครับ
ไป รถไป เบี้ยไปกี่ กวนหัวเรื่องเจ๊งมัน พอเห็นรถมันจะหันหน้าล่างหน้าล่างไอ้ลูกตายกันกัน
<laughs> มันเสี้ยวหน่อยน้อย
แต่นี่ถ้าขี้เรารถมา
มา
มันคลาดนั่นแหละแต่ว่ามันพอว่าไม่มีแรง
อืม มันแลเห็น
มันจะ
แลเห็นไว้เลย
นั่นแหละตั้งไอ้รู้ว่าให้ทำข้อให้มันทั้งอัน เวลามันขี้ทางเดินทางมันบังคับได้อย่ามันวิ่งถ้าวิ่ง
ที่นี่ใช่
ไอ้มันวิ่งก้าวจอยสักทีมาได้มันมาคลามอยู่กับผีกันเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
พอเห็นรถมาวิ่งก้าวจอยมาได้
ครับ
นายห่อบังคับมันได้
อืมห่อไทยใครชายข้างหลัง
นั่นนะ
วิ่งเข้าผ่านนี่ครับ
นั่นเกี่ยวไว้มันอยู่กับ
ดำ
เกี่ยวมันอยู่กับผีรถป้าเลยดูฮะขี้แล้วมาสองตัว
ผ่าน มัวตัวมันแล้ว
เดี๋ยวไอ้ดาราไอ้ ขับรถตามลังถึงก็มันนั่นตามลังมาพวงมาแต่ช่วงแต่ว่านาลีนั้น
อ่า
ไอ้โน่นมันหนังไอ้ กัดมาดอยู่แล้วบอกมึงหนังดีตา
<laughs> พลัดเลยนะ
เรายังไม่กินนั่นรอบปีเดียวแล้วเราลงโค้งเลย
<laughs> หนังกัดมาดนะ พังเววะ
ไม่ นั่นว่านั่งกระดอไม้วะ
<laughs> หนังกัดมาด
ไอ้
<laughs>
ยึดเดียวเลยมันต้องเสียรถ
ครับ มาเลยมากลุ่มๆก็มาเร็วไป
หญ้าไม่กินหญ้าเม็ดไม่ก่อยกินไม่กินเลย
ใช่กล้วยให้นะ ใช่
แต่ก็มันรีบเละลง ย่ำเละเลยยับ
อะไรก็ใช่ในยานัด ลองเลย เอาไอ้อื่นแกดีว่าไม่ใช่เลยหรอกคอไอ เอาใจอ๋อแต่ไงใช่ทีต้องทำเม็ดก้อนใหญ่ไปดูมันใช่มาเกินมานั้น
แต่ว่าผมจะทีแล้วทีหลังไม่ใช่แต่ซ้ำอย่างนี้
ครับ อะไรบางทีให้กล้วยสักวิ่ใส่ไปสักสองสามหน่วยสักเสียเม็ดได้แบบนั้นนะ แล้วจะ
เกี่ยวอะไรอย่างไร
พอใส่มาเกินถึงไม่ได้